เห็นไหมครับป้ายก็ติดอยู่บ้าน ทับมาได้ครับเด้อห่างจาก บ้านแบกไปประมาณกิโลนึงครับนี่ ประมาณนั้นนี่ครับ เป็นร้านชุมชนนะครับ เรามานั่งกินข้าวครับนี่ ขายยังบุญนี่ครับขาย ประมาณนี้ครับบ้านทับมาครับ มีเครื่องดื่มมีลาบนะครับ ลาบป่าน้อย ทับมาพะนะ <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวเลือกแต่ว่าบรรยากาศเพียงฟิว บริแวะผ่านบ้านธรรมากันมาอุดหนุนน้ำเราเนะครับเด้อร้านเจครับเจมอนบ่ครับ แม่นบ่เจมอนบ่
จ้า
ว่ายังป้า โทรศัพท์เอาให้ลูกไปชาร์จแบตมาหันแบตเหมือ
ลาบครับลาบลาบ ตั้งแต่มีหมอลำมารู้สึกดีใจบ่ครับ
จ้ะ
จักปีแล้วที่บ่มีหมอลำนี่
โอ้โดนเลยจ้ะเป็น10 ปี
10 ปีแล้ว
จ้ะบ่มีหมอลำใหญ่ๆมาจั่งซี้
อ๋อ
มีแต่เขาเจ้าจ้างกันมาแค่
เป็นอิเล็กทรอนิกส์บ่
จ้ะมีแค่นั้นล่ะอิเล็กโทนจ้างพอมันแล้วๆงานแหมจ้ะ
อ๋อเอา
จ้ะ
พอมันแล้วงาน บ่แม่น บ่แม่นสิตีกันบ่ครับ
อันบ่ดอกซุมื้อนี้บ่ค่อยตีจ้ะ
ว่าที่เพิ่นบ่จ้างแหม
อ๋อ ก็สิบ่มีเงินนี่ล่ะจ้าง
บ่มีเงิน
มันบ่มีเงินจ้างเพิ่นนี่ล่ะมันแพงเนาะ
อ๋อ อ๋อ การประชาสัมพันธ์นี่ดีป่ะครับ
ฮะ
มีผู้นำเพิ่นประกาศทางไอ้หัวใจข่าวยัง
บ่เลยจ้ะ
บ่ยังไม่ได้ประกาศบ่ อ๋อ มาครับกินน้ำคือว่านอนน้ำเย็นเนี่ย แบบไร ครับนั่งแน่นั่งสัมผัสนิดนึงนะนั่งคุยนำเนี่ยนั่งมองใกล้นั่งใกล้ๆผมเนี่ยไหม มันได้ออกกล้องด้วยให้นั่งออกกล้อง
จ้ะ
เฮ้ยเอากล้องมาเอา
<laughs> โอ้ยอยากหัวเด้
นะ เอา เริ่มแรกอะแนะนำครับแนะนำสถานที่ก่อนว่าเป็นยังไงจังนี่แบบไหนขายยังไงมั่งไหนมันเป็นบริการแบบใดครับอยู่นี่ไหม
อืม ก็บ่มีงานทำเนาะจ้ะก็เลยไอ้ท่านนายกเพิ่นก็เลยมาลาดปูนก็เลยคิดว่ามันเป็นที่ทำเลก็บรรยากาศดีแหมค่ะก็เลยอยากมาลองขายของเบิ่งแหมค่ะ
อ๋อ อันนี้เพิ่นเรียกน้องหยังครับนี่น้องนี่
หนองธรรมาจ้ะ
โอ้น้องธรรมะ
จ้ะ
โอ้ อ๋อ
เป็นหนองระหว่างสามหมู่บ้าน
มีบ้านหมู่บ้านไหนครับ
บ้านธรรมาทั้งสามหมู่ล่ะจ้ะ
บ้านธรรมะธรรมหมู่เลย
จ้ะ
เอ๊ะทั้งนี้มีจากหมู่บ้านนะครับนี่มีจากหมู่มีสามหมู่บ่
อ๋ออยู่นี่เขาเอิ้นคนละหมู่จ้ะ
สามหมู่ คนละหมู่บ่
คนละบ้านจ้ะอันนี้บ้านธรรมานี่มีสามหมู่บ้าน
อืม เขตคลองชลประทานคือเขตแดนบ้านแบกกันบ่
ทางเราก็มีอยู่จ้ะฝ่ายหนึ่ง
ปหนึ่งอ๋อเป็นฝั่งเขตบ้านแบกเนาะ
จ้ะ จ้ะฝ่ายหนึ่งก็มี
อืม
นาอยู่เขตชลประทานจ้ะ
ครับครับครับ
ว่า ส่วนมากมันก็บ่หลายดอก
ครับ มีการเว้าต่อบอกต่อบ่ครับแบบว่าหมอลำมาจังซี่มีเว้าเป็นตื่นตัวอยู่
จ้าๆๆๆ จ้า อยากเป็นนั่นอยู่ดอก คนก็ นั่นอยู่เพิ่นก็ถามอยู่ว่าผู้ใดขายบัตรอิหยังเพิ่นก็ถามอยู่ล่ะจ้ะ คือเขาเจ้าก็อยากได้บัตร
อ๋อก็เป็นก็บ่แม่นเป็นบ่แม่นอ๋อครับ ถ้าขายบัตรแข็งก็ถ้ามันเบิดก็ไปสามารถไปซื้อเห็นว่าขายบัตร2,000บ่แม่นติครับบัตรแข็งที่
อันนี้ก็บ่รู้เลยจ้ะ
เนี่ย
แม่น
ครับ มีการมีอยู่หน้างานก็มีนะถ้าบัตรแข็งก็บัตรแข็งก็มีเขาขายบัตรแข็งบัตรหน้างานบัตรออนไลน์จังซี้ก็มีครับมีหลายแนวทางอยู่
จ้า จ้าๆ จ้า
อ๋ออ๋อจิบมาแล้วว่าซั่นแหละ ไปหลายบ่ครับนี่อยู่บ้านครอบครัวอยู่บ้าน
โอ้อยู่บ้านนี่ก็ มีแค่สองคนเนาะจ้ะผู้หนึ่งก็ต้องอยู่บ้านจั่งซี้ล่ะจ้ะ
ฮ้วยคือบ่พาเราไปนำแหน่
<chuckles>
ลูกเต้าไปไสเบิดครับ
ลูกเต้าเขาก็ไปทำงานแหมจ้ะ
เอออ๋อ
จ้ะ
เนี่ยครับนี่คือเจ๊พรนะครับเจ๊พรเพิ่นขายลาบอยู่ไอ้ ตรงข้ามตรงไหนโรงเรียนบ่ตรงข้ามโรงเรียนเขาข้าม
อ่า บ่หน้าหนองธรรมานี่ล่ะจ้ะ
ขนาดน้องธรรมาบ่
จ้าหน้าหนองธรรมา
ผมก็บ่ค่อยมาครับเที่ยวไปเที่ยวมาก็นานๆโผล่มาทีก็เลยถือโอกาสแวะครับ
จ้า
เราก็บ่ได้ทิมดอกแต่ว่าที่แซ่บๆอยู่มื้อนี้อยู่ นะครับ คาดว่าไอ้วิกจะแตกแล้วครับเด้อ สงสัยได้ขยายสังกะสีแน่งานนี้
อือฮึ
<laughs>
จ้ะ
แพงบ่ครับแพงบ่คิดว่าบัตร
อั่นก็บ่เคยไปจ้างเบิ่งเนาะจ้ะก็ คนมันมักก็ต้องไปล่ะจ้ะแพงบ่แพงก็ต้องไป
อ๋อ บ่ได้เบิ่งไอ้เสียงอีสานน้อยๆมาโดนแล้วเนาะ
จ้ะโดนแล้วเดะจ้ะ
อืม
สมัยแต่สมัยอยู่บ้านพากันฉลองอั่นฉลองศาลาคือฉลองโบสถ์นี่ล่ะ
อือๆ
สมัยแต่กี้บ่แพงเนาะ ทันพอหลักแสนบ่ล่ะ
ฮะ
แต่โดนโดนพู้นแหมจ้ะแต่ทีแรกแต่ พ่อใหญ่ยงทันได้เฒ่าพู้น
โอ้ตั้งแต่บ่ได้ยงบ่เราบ่ทันได้เข้าวง จนเรา
<chuckles> จนว่า
ไปอะเนาะ
จ้ะจนว่าเลาตาย
โอ้เนาะ ผมก็เบิ่งเลาตั้งแต่ ผมว่าประมาณจัก10ปีไปผมเบิ่งไอ้ของเลาอะนะ
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่า วงนี้เพิ่นก็ มาตั้งแต่ไส40กว่าปีเนาะ46 47ปีเนาะวงเพิ่น
จ้ะ นกน้อยเพิ่นยังแสดงอยู่ติจ้ะ
ก็เพิ่นก็ปกติครับเพิ่นก็ประจำครับผมก็ล่าสุดผมก็ไปเบิ่งไอ้เลาอยู่เมืองเลย
อืม อืม
เราอยู่เมืองเลยอยู่ แต่ขอนแก่นเมืองเลยเนี่ยผมเบิ่งผมก็ไปช่วงหลังๆมาแหละนะ ก็มีไอ้ นักร้องรับเชิญของอะไรล่ะของ <coughs> สาวฝั่งซ้ายฝั่งลาวมาผู้หนึ่ง
จ้ะ
เห็นบ่เห็นป้ายนะครับเห็นป้ายบ่ เห็นบ่เห็นป้าย
อยู่ฝ่าย
เออคำหล้านะอยู่ขวามือนะครับนั่น
จ้ะ ปอยฝ้ายก็มา
แม่นต่อไปก็
อืม
ในกรณีเขารับเชิญมากันนะครับ
จ้ะ โอ
การสรุปคือ้ว่าแนวโน้มนี่ ดี
จ้ะ
อ๋อ
แต่กี้เนาะ ใหม่ๆปอยฝ้ายอันไหมไทยกับปอยฝ้าย
อืม
อยากเห็นหลายแต่แก่น้อยๆเนาะ เป็นบ้านหนองซอนเขาเจ้าได้ผัวฝรั่งเขาเจ้าจ้างมา
ครับ อืม
พากันไปหมดบ้านพู้นล่ะ อันหนึ่งก็ทางบ้านโจดบ้านไทยจั่งซี้เขาเจ้าก็มักอยู่
อืม อืม
จ้ะเขาเจ้าก็สิมาหมดละใน บ้านเลาหนองบัวทางพู้นบ้านอ่าวใหญ่อยู่
อืม
แนวเขาเจ้ามี อั่น มีข้าวนาปรังนาหยังเนาะ
ทางไหนทาง
เศรษฐกิจเขาเจ้าก็ดีกว่าทางนี้อยู่
ไหนทางเราทางเราบานน่ะ
นี่จ้าฟากมันแบกไปนี่ก็เขาเจ้าก็สิมาในนี่ล่ะมันอยู่กลางอยู่ แค่จัดงานอั่นหมอลำลงกลางกลางระหว่างนี้อยู่
อืม
จ้ะ เนี่ย ก็สิมาหมดตั่วแถวนี้ แต่เรือนมานี่
สถานที่เหมาะสมบ่ครับหม้องจัดงาน
ดีอยู่จ้าดีอยู่ต่อไปนี่ก็ มันกว้างอีหลี
บ่หม้องจัดแหมหม้องจัดแหม
จ้ะ ใหญ่อยู่
เออถึงจักไร่ประมาณ
อันนี้ก็บ่รู้จ้ะใหญ่อยู่ข้างอนามัยนั่นล่ะจ้ะ
นะ
อันนี้พวกแม่ค้าเขาเจ้าก็ตื่นตัวพากันไปจองหม้องขายของ
จองครับจองยังจองยัง
ผู้จองเพิ่นก็จองแต่หมู่ฉันนี่คือบ่ไปดอก <laughs> อันนี้มันเคลื่อนที่ยากมันต้องพวกตำบักหุ่งพวก
เป็นหยังครับ โอ้ยใส่รถกระบะไปโลดเป็นหยังแล้วยัง
จ้ะพวกลูกชิ้นมันสิมีเจ้าหนึ่งอยู่หั้นล่ะจ้ะร้านขายลาบขายต้ม
อื
เจ๊ออนจ้ะอยู่หั้น
ม อืม ด้านพุ่นเจออนด้านนี้เจมอน
เจ๊ แม่นจ้ะ
ลูกเต้าเรียนหนังสือจบบ่ได้บ่ครับ
จบหมดแล้วจ้ะ
โอ้ตายแล้ว เรียนก็เรียนสองเขา
จ้ะ
ไปเอา
<laughs> สู้ไปพอได้อยากได้กินไป
อา แหมแถวเราก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละครับเอ๊ะหมู่บ้านนี่บ่ได้เฮ็ดนาปังเนาะ
จ้า
เฮ็ดบ่
เฮ็ดฝั่งหนึ่งจ้ะฝั่งอั่น หมู่บ้านนี้มันสิมีผู้ลางคนก็มีนาคลองจั่งซี้แหมจ้ะ
อืมคลอง
มีนาอยู่ฝั่งนี้
โอ้ห่วย เลี้ยงเนาะ แล้วเอื้อยได้เฮ็ดอิหยังพี่เจ้าไหม
อ๋อ
เจ้า
ก็บ่มีอาชีพแล้วจ้ะทำนา
ทำนาซื่อ
จ้ะ
อ้อลูกก็หาให้ลูกหาเลี้ยงตั่วย้านหยัง
จ้ะลูกก็รับราชการแล้วจ้ะ
เป็นหยังครับเป็นหยังอบตบ่
เป็นครูจ้ะ
ครูอยู่ไสบ้านใด
อยู่ขอนแก่น
อ๋อครูโรงเรียนใดครับ
คะ
ครูโรงเรียนใด
โรงเรียนนั่นบ้านป่ายาวบ้าน
อ๋อ
ทางบ้านฝาง
ได้ลูกได้หลานแล้วเนาะ
จ้ะแต่งงานแล้วลูกชายก็ทำงานอยู่อบต.อยู่
อืม
วาปี
อืมโอ้ยชื่อหยังน้อลูกชายว่าปีนะ
จ้ะวาปี
ดีเนาะ <coughs> ลูกผมนั่งคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่
<laughs>
เฮ็ดหยังก็บ่เป็น
ใหญ่หมดแล้วจ้ะแต่ว่าก็คือเก่านั่นล่ะลูกเนาะ
ครับ
เขามีภาระเขา
เออแม่นลูกผมไอ้ซายนั้นก็บ่เป็นก็เลยบ่มีความหมายก็เลยโอ้แม่นเป็นจั่งซั้นเด้อ
อืม จ้ะ
กำลังเรียนครูอยู่แต่มันสิจบบ่รู้
โอ้เรียนโลดครูเขาเจ้ารับหลายกะด้อ
อืมอ๋อๆครับๆๆ
ลูก
เอาโอเคครับขอบคุณหลายครับผมครับๆเลยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ